สวัสดีนะคะ วันนี้ด่วนมากสำหรับ คนราศีมังกรเมถุนธนูกรกฎ ราศีตุลราศีกันย์ราศีพฤษภ เนื่องจากดาวศุกร์เคลื่อนย้าย เข้ามาดวงการเงินโชคลาภวิ่งเข้าหา ดวงชะตาเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ด ปีมังกร เคราะห์หนักที่แบกรับไว้จะคลี่คลายหายไป เริ่มมีข่าวดีค่ะ เริ่มมีข่าวดีเข้ามา เปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้น ตอนนี้ดวงการเงินกำลังจะเปิด หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทอง หากดวงช่วงนี้ดวงตกแก้เคราะห์เสริมดวง เน้นทำความสะอาดหิ้งพระ ปัดฝุ่นองค์พระที่บ้าน ไม่ปล่อยให้รกในช่วงดาวศุกร์ย้ายราศี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีกันย์ และราศีพฤษภ ดาวศุกร์ย้ายการเงินโชคลาภวิ่งเข้าชน หลังจากเหนื่อยมานาน ดาวศุกร์ย้ายเข้ามา เปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดี จะพบช่องทางทำเงินมากขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลง ความสำเร็จ ความสมหวัง ความก้าวหน้า ความโชคดี วิ่งเข้ามาพร้อมกัน ช่วงนี้พยายามขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่เรากำลังบูชาอยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เกิดในราศีมังกรเมถุนธนูกรกฎนะคะ และราศีตุลราศีกันย์ราศีพฤษภดีใจด้วยนะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาการเงินโชคลาภกำลังจะวิ่งเข้าหาดวงชะตาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ด ปีมังกรเคราะห์หนักที่แบกรับไว้จะคลี่คลายหายไป เริ่มมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ เตรียมรับข่าวดีเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิด ในราศีดังที่กล่าวไปแล้ว ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ดวงการเงินจะเปิด หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองค่ะ หากช่วงนี้ดวงตกให้แก้เคราะห์เสริมดวง ด้วยการเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระด้วยนะคะ ปัดฝุ่นองค์พระที่บ้าน ไม่ปล่อยให้รกค่ะ ทำความสะอาดหิ้งพระ ไม่ปล่อยให้รก เน้นเลยว่าไม่ปล่อยให้รกนะคะ ในช่วงดาวศุกร์ย้ายราศี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สำเร็จสมหวังทุกประการด้วยนะคะ สาธุค่ะ ดาวศุกร์ย้ายการเงินโชคลาภวิ่งเข้าชนนะคะ ท่านที่เกิดราศีมังกร เมถุน ธนู กรกฎ ราศีตุล ราศีกัน และราศีพฤษภ ฟังให้ดีเลยนะคะ หลังจากเหนื่อยมามากแล้วเนี่ย ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีค่ะ จะพบช่องทางทำเงินมากขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลง ความสำเร็จ ความสมหวัง ก็จะมีมากขึ้น ความก้าวหน้า ความโชคดี ก็จะวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีดังกล่าวนะคะ ขอให้ทำบุญและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังบูชาอยู่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ให้ทำความสะอาดหิ้งพระ ปัดฝุ่นพระองค์พระที่บ้านไม่ปล่อยให้รกนะคะ เน้นว่าไม่ปล่อยให้รกค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เกิดราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีกัน และราศีพฤษภ ดาวศุกร์กำลังย้ายการเงินโชคลาภวิ่งเข้าชน หลังจากเหนื่อยมามาก ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีค่ะ จะพบช่องทางทำเงินมากขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเหนื่อยน้อยลงค่ะ ความสำเร็จความสมหวัง ความก้าวหน้ากำลังจะเข้ามา ความโชคดีกำลังจะวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็พยายามขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังบูชาอยู่ด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับคนที่เกิดราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีกัน และราศีพฤษภด้วยค่ะ ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายเข้า ดวงการเงินโชคลาภวิ่งเข้าหา ดวงชะตาเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด ปีมังกร เคราะห์หนักที่แบกรับไว้จะคลี่คลายหายไป เริ่มมีข่าวดีเข้ามาค่ะ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้น ดวงการเงินเปิด หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ หากช่วงนี้ดวงตกก็ให้แก้เสริมดวง โดยการเน้นทำความสะอาดหิ้งพระค่ะ เน้นทำความสะอาดหิ้งพระ ในช่วงนี้ปัดฝุ่นองค์พระที่บ้านไม่ปล่อยให้รกนะคะ ในช่วงดาวศุกร์ย้ายราศีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่ความสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ แสดงความยินดีกับคนราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีกัน และราศีพฤษภด้วยค่ะ ดาวศุกร์คลี่คลายแล้วนะคะ กำลังเคลื่อนย้ายเข้ามาดวงการเงินโชคลาภก็จะวิ่งเข้าหาค่ะ หลังจากนั้นดวงชะตาก็จะก้าวเข้าสู่จากเคราะห์หนักที่แบกรับไว้จะคลี่คลายค่ะ เริ่มมีข่าวดีเข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ดีใจกับชาวราศีมังกรเมถุนธนูกรกฎราศีตุลราศีกันและราศีพฤษภด้วยค่ะ เริ่มมีข่าวดีเข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ดวงการเงินจะเปิดหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ หากช่วงนี้ดวงตกให้แก้เคราะห์เสริมดวง โดยการเน้นทำความสะอาดหิ้งพระ ทำความสะอาดปัดฝุ่นองค์พระที่บ้าน ไม่ปล่อยให้รกค่ะ ในช่วงดาวศุกร์ย้ายราศีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ พบเจอแต่ความสำเร็จทุกประการด้วยนะคะ ราศีมังกรเมถุนธนูกรกฎตุลกันและพฤษภค่ะ ดาวศุกร์ย้ายการเงินโชคลาภวิ่งเข้าชน พลังแห่งความเหนื่อยที่เหนื่อยมามากแล้ว ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาก็จะเปลี่ยนดวงชะตาให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะพบช่องทางการทำเงินมากขึ้น แต่ว่าจะเหนื่อยน้อยลง ความสำเร็จ ความสมหวัง ความก้าวหน้า ความโชคดี จะวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ ช่วงนี้พยายามขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังบูชาอยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรเมถุน ธนูกรกฎ ราศีตุลราศีกันและราศีพฤษภค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ